เบื้องหลังคดีที่ซับซ้อนของ The Icon Group ที่หลายคนจับตามองไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ชื่อของบอสพอล แต่ยังมีตัวละครสำคัญที่ยังไม่เป็นที่พูดถึงในสื่อ คือบิ๊กบอสปอ มีบทบาทเป็นมันสมองชักใหญ่เบื้องหลังของการสร้างเครือข่ายอาณาจักร ดิไอคอน ที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ ปอ บิ๊กบอสตัวละครลับ ข้อมูลที่ได้รับการเปิดปากจากบุคคลใกล้ตัวของอาณาจักร ดิไอคอน กรุ๊ป พบว่ามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับบอสพอลมาอย่างยาวนาน ชุบเลี้ยงมาตั้งแต่วัยรุ่น และยังเป็นผู้แนะนำให้บอสพอลเรียนรู้การตลาดจากครูปัน ปัญจรัตน์ ครูด้านการตลาดที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ ก่อนจะผันตัวมาเป็นบอสปัน ผู้ถือหุ้นในบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป ถึง 4%
ตอนที่นั่งในประชุมก่อนที่ดิไอคอน ตอนนั้นก็มีพวกบอส เป็นเจ้าของเลย รวมถึงครูปันก็อยู่ด้วย ซึ่งเขาเป็นคนพูดเองว่า เขาเป็นคนที่วางแผนการตลาดและออกแบบแผน ดูแลการตลาดวางแผนรูปแบบการตลาดให้ดิไอคอนเอง และเขาก็ทำงานให้กับครูปัน แล้วครูปันก็เป็นคนพูดว่า ต้องขอบคุณพี่ ที่ ช่วยดูแลทุกอย่างในการตลาดบริษัท ทำให้บริษัทแบบ เติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาเป็นคนสนิทของครูปัน ครูปันนี่ก็ถือว่าเป็นบอสอีกคนของดิไอคอน เพราะว่าตอนที่หนูเข้าไปเนี่ยเขาเป็นคนบอกเองว่า ปีนี้เขาได้เงินเปอร์เซ็นต์จากบริษัท 200 ล้าน ซึ่งหนูช็อกมากว่ามันเป็นเม็ดเงินที่มหาศาลมาก และเขาก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าของตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้ ซึ่งตึกดิไอคอนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นบริษัทใหญ่ เป็นตึกที่เรียงต่อกันเลย ซึ่งตึกนี้ทีนี้เขาก็จะเล่าความสำเร็จเล่าอะไรเงี้ย ทีเนี้ยหนูก็เลยมารู้ว่าอ๋อ คนที่หนูนับถือเนี่ย เป็นคนวางแผนการที่แบบว่าบริษัทจะต้องทำในรูปแบบนี้เป็นแบบนี้
บิ๊กบอสปอและบอสปันได้สร้างรากฐานให้บอสพอลเป็นบิ๊กบอสที่อยู่เบื้องหน้าของ The Icon Group สืบสวนความจริงพบข้อมูลเชิงลึกว่าบิ๊กบอสปอใช้ชื่อและนามสกุลที่แตกต่างกันถึง2ชื่อในเวลาเดียวกัน ทั้งในโลกออนไลน์และโลกความเป็นจริง ทำให้เกิดความสับสนในตัวตนของเขา และยังคงเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในโลกออนไลน์ ผ่านการโพสต์และชักชวนให้คนเข้าร่วมลงทุนในธุรกิจของ The Icon Group แต่ที่น่าสนใจคือ ไม่เพียงแต่บอสพอลเท่านั้นที่ถูกปั้นขึ้นมาเป็นหน้าตาของธุรกิจ แต่ยังมีการสร้างบรรดาบอสรุ่นอื่นๆในเครือบริษัทต่างๆ ซึ่งหลายบริษัทยังคงดำเนินธุรกิจผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ถึงแม้ว่าบางบริษัทนั้นจะยังไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของรายได้ แต่กลยุทธ์หลักยังคงเน้นไปที่การขยายทีมและการระดมทุน ซึ่งสอดคล้องกับพฤติกรรมการลงทุนที่เน้นการสร้างเครือข่ายไม่เน้นที่จะขายสินค้าอย่างแท้จริง ความเชื่อมโยงกับทนายแบรนด์เนม เกมที่ซับซ้อนอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่อาจมองข้ามได้ ทนายแบรนด์เนมนั้น ผู้ที่มีความสนิทสนมกับบอสพอลและบิ๊กบอสปอและบอสปัน ถึงขั้นเข้าร่วมกิจกรรมครอบครัวและมอบของขวัญในราคาที่สูงในวันสำคัญ แต่ความเคลื่อนไหวของทนายแบรนด์เนมนั้น ที่ออกมาเชิญชวนผู้เสียหายให้มอบข้อมูลให้ตัวเองนั้น กลับถูกมองว่าอาจเป็นแผนทำทีในการลอยแพบอสพอล และเก็บข้อมูลผู้เสียหายไป เพื่อปกป้องบิ๊กบอสปอตัวจริงในอนาคตหรือไม่
ซึ่งทนายคนนี้ เขาก็ค่อนข้างที่จะเคารพ ให้ความสำคัญแล้วก็สนิทสนมกับผู้ใหญ่ที่หนูนับถือท่านนี้แต่ว่า หนูก็เลยมองว่าจะเป็นไปไม่ได้เฉลอที่คุณพอจะ ไม่รู้จักกับทนายคนนี้มาก่อนเพราะว่าอาจารย์ที่หนูนับถือเนี่ย ก็เป็นคนที่ทำการตลาดให้บริษัทดิไอคอนถูกไหมคะแล้วก็เวลามีงานอะไรเขาก็มารวมกลุ่มมาเฉลิมฉลองมาอะไรอยู่แล้วซึ่งทนายคนนี้เขาก็ไปตลอดหนูก็เลยมองว่าทนายก็ต้องรู้จักอยู่ในแวดวงนี้ซึ่งข่าวที่ออกไปล่าสุดเนี่ยเขาก็แถลงข่าวว่า คุณพอลเนี่ยได้ติดต่อเข้ามาบอกว่าถ้า ใคร มาติดต่อที่ธนาคารคุณพอจะคืนเงินให้เป็นคนแรกๆถูกไหมคะซึ่งภายหลังเนี่ยก็คุณพอก็เป็นคนที่ออกมาพูดว่าไม่เคยติดต่อกันซึ่งมันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ โกหกพูดไม่จริงแต่สำหรับในส่วนของหนูที่เคยอยู่ข้างในมาก่อน หนูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากที่เขาจะไม่รู้จักกันเพราะเขาต่างมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในแวดวงเดียวกันแล้วเขาก็คลุกคลีอยู่กับกลุ่มนี้อยู่แล้ว
สืบสวนความจริงพาย้อนไปตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา คดีของ The Icon Group ได้เกิดปรากฏการณ์คลื่นความสับสนที่สื่อและสังคมจับตามอง ทั้งการปล่อยคลิปเสียงสนทนาที่โยงถึงการเมือง หรือการเจรจาเรื่องค่าเคลียร์ อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนเบี่ยงเบนความสนใจจากคดีเดิมหรือไม่ ความพยายามในการเคลียร์ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายบางราย อาจมีผลต่อการลดจำนวนผู้เสียหาย และลดมูลค่าความเสียหายลงหากเป็นเช่นนี้จริง อาจนำไปสู่การหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชนได้หรือไม่
ทางกฎหมายเนี่ยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใคร กฎหมายคุ้มครองสิทธิประชาชนทุกคนเท่ากันหมด นะครับ ท่านที่เป็นผู้เสียหายก็คือท่านรู้ว่าท่านเสียหาย ท่านก็ไปแจ้งความนะครับกล่าวโทษ ส่วนท่านที่ถูกกล่าวหานะครับ ท่านหรือท่านตกเป็นผู้ต้องหา ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปพูดว่าความจริงคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ย คุ้มครองทุกฝ่ายทุกคนเท่าเทียมกันหมดโดยไม่เลือกปฏิบัติครับ การที่ท่านจะไปรับจ้างทำอะไรกับใครเนี่ยเขาบังคับท่านไม่ได้หรอก ถ้าเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ท่านจะต้องปฏิเสธ นะครับ ในทางกฎหมายเรามีกฎหมายที่เขียนว่าผู้ใดจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักกฎหมายเพื่อให้พ้นผิดทางอาญานั้นไม่ได้ นะครับมันมีตัวบทกฎหมายเขียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครจะบังคับให้คุณทำผิดกฎหมายคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ทำ นะครับแต่ถามว่าอะไรผิด นะผมเชื่อว่าประสบการณ์ชีวิต ทุกคนน่าจะต้องรู้ในชั้นต้น นะครับแล้วก็ต้องคิดวิเคราะห์แล้วว่าเรื่องอย่างนี้เราควรทำหรือไม่ถ้าเราสมัครใจทำไปแล้วเราก็ต้องยอมรับความสุ่มเสี่ยงถ้าผิดกฎหมายก็ต้องถูกกฎหมายดำเนินคดี